เมื่อมันเร็วที่สุดนะแล้วมันก็ เมื่อเราตั้งมั่นอยู่มันก็รู้สึกง่ายๆคือความระลึกได้ว่าเราอยู่ยังไงเป็นอะไรอยู่อย่างนี้ เป็นสติของเราเนี่ย เมื่อมีสติเมื่อไรเราก็รู้ตัวอยู่เมื่อนั้น ที่นี่ก็มีปัญญา บางทีนี่มันปัญญามันน้อย มาไม่ค่อยทัน มีสติอยู่ก็จริงมีความรู้สึกอยู่ก็จริง แต่ว่ามันผิดของมันได้ มันผิดของมันได้ ไอ้ตัวปัญญานี่มันจะวิ่งเข้ามาอีก มาช่วยที่ว่าสติระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว มันเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว นะ อบรมปัญญา ด้วย อารมณ์ของวิปัสสนากรรมฐานเช่นว่า มันจะรู้อยู่เราก็รู้มันอยู่ ระลึกได้ก็ระลึกได้มันอยู่ อารมณ์เกิดขึ้นมายังไงเราก็ระลึกได้มันอยู่แต่เราเห็นว่า อนิจจัง เป็นพื้นเป็นรากฐาน ทุกขัง มันเป็นทุกข์อนัตตา อันนี้มันก็ไม่ใช่ตัวตนทั้งนั้นอ่ะ มันสักแต่ว่ามันเกิดความรู้สึกเกิดขึ้นมาแล้วไม่มีตัวตนแล้วมันก็หายไปของมันอย่างนั้น เท่านั้นไอ้คนหลงจึงไปทำโทษกับมัน จึงใช้สิ่งทั้งหลายนี่ไม่เกิดประโยชน์ ถ้าหากว่าเรามีปัญญาพร้อมอยู่แล้วนะ ไอ้ความรู้สึกหรือความระลึกเนี่ยมันจะติดติดกันเป็นระดับกัน แต่ปัญญานั้นยังไม่ผ่องใสเมื่อเข้ามาถึงแล้วมันก็ สตินี่ไม่ใช่ว่ามันถูกไปทุกอย่าง ความระลึกได้ สัมปชัญญะนี่ความรู้ตัวก็เห็นว่าไม่ถูกไปทุกอย่าง ปัญญาก็ต้องมาช่วย มีสติอย่างใดมีความรู้สึกอย่างไร หรือเอาให้มันง่ายๆเข้าไปก็นี่ว่าไอ้สติที่มันเกิดขึ้นนี่ก็ตามมันเถอะ ไอ้ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นนี่ก็ช่างมันเถอะมันเป็นธรรมทางนั้น พระพุทธเจ้าท่านยก อารมณ์ของวิปัสสนากรรมฐานต้านทานมันเลย ว่าสตินี้มันก็ไม่แน่นอน ว่ามันลึกๆได้อย่างนี้ สัมปชัญญะความรู้ตัวนี้ อันนี้ก็ไม่แน่นอน เหมือนกัน ล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยง อะไรไม่เที่ยงถ้าเราไม่รู้มันเนี่ยอยากจะให้มันเที่ยงมันก็เป็นทุกข์